โอ้โอ้ยลั่นเอง ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมสวัสดีพี่น้องเสี้ยนปืนครับผม กับวันนี้บ่าวไพศาล ปลาอยากห้างแล้วครับแต่ว่าก็ ยางครับ เพิ่งเดียวยางมากครับผมก็เลยได้ มาจอบครับมาจอบมาเบิงอยู่สะพานลัดดาวัลย์พี่น้อง ครับบรรยากาศช่วงแรงๆครับผม บ่รู้ว่าสิมี อโตให้ได้ยิงบ่ครับผม ครับเมื่อกี้ก็ เสี้ยนปืนครับ ประมาณสามสี่สามสี่ครับกระบอกครับเด็กก็เลยกลับ เพราะว่าป่ามันขึ้นห่างๆครับ ป่ามันขึ้นห่างๆนี่ก็ทีเดียว สอง ครับ อ้วนครับ เลยครับอ้วน เจ้าทิน สถานระดับวันครับ ได้ตัวนี้ตัวไปอ้วน แต่ว่าได้ยิงมั้ย
ยิง มันขึ้น ยิงมาสั้น มันเหมือดว่ามันบดเรื่องที่สอดแว่นมันขึ้นเลย
มันมันสิขึ้นให้ได้ยิงบ่ มันขึ้นให้ได้ยิงมึงในเปียงป่า ปลาตัวน้อย
น้อย ยิงหน่อย
ช่วงมันขึ้นดีๆก็บ่ได้เอาปืนมาจากเทีย <laughs> มันบ่แม่นหยังหรอกมันมีอย่าง
ดีๆมาว่าท่านเพิ่น
พระเจ้าหลายบอก อยู่บ้านใดนี่บ้านพื้นนี่บ่ อืม บ่ไกลดอก โอ้ยตัวใหญ่แท้ <laughs> ปื๊ดอยู่รุ่นนี้มันบักเจ็ดแปดโลพุ่นติ ป้าดปลาตัวใหญ่แท้ <laughs> โอ้ เห็นปลาแล้วบัดที่นี่เห็นปลาแล้ว โอ้เป็นตะลุ่นอยู่หั่นตะลุ่นนี่ยิ่งอยู่ โอ้ ขึ้นอยู่ไกลแท้ ไปอยู่ป่าพุ่นขึ้น ขึ้นห่างๆแต่ว่าขึ้นอยู่ไกล หุ่นอยู่ไกลก็ขึ้นอยู่พุ่น เอามาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อว่าสิ ยิงจักตัวบ่ครับผม มันสิขึ้นช่วงแดด ลมจังหน่อย อันนี้มาอีกกระบอกแล้ว ครับขึ้นระยะเมื่อกี้ก็ไกลครับผมประมาณ สิบห้าเมตรแล้วพี่น้องสิบห้าเมตรโอ้ผลขึ้นอีกแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ยี่สิบเมตร บ่รู้ว่ากล้องเห็นบ่ครับผม โอ้ขึ้น ขึ้นห้างพอครับ ขึ้นอีกแล้วได้วันเมื่อกี้ ประมาณสิบห้าเมตร โอ้ปืนล่มตัวนี้ว่ามันปืน ปานปืนลูกดอกครับปืนล่มครับ
เออมันยังขึ้น
เผลอมันยังขึ้น บางหันขึ้นระยะสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรครับตัวนี้บางแง่ได้มึง
มื้อเช้านี่ผมยิงคือกัน
โอ้
ระยะระยะนี้ล่ะประมาณสิบห้าเมตรน่ะ
เป็นไงครับ นั่นบ่
ลูกปืนผมสุด
โอ้ลูกปืนสุดพอดี เสียกเอ็นเอ็นเอ็นสุดมา
ครับ อันบัดนี้ ผู้เขาเจ้ายิงดีๆบัดนั้นเขาเจ้าโทรศัพท์พอดีวัน
เออ
อยู่นำกันสามสี่คนนี่แหละ
ก็เลยเผลอเลยเห็นบ่
ครับ
โอ้น่าเสียดายเนาะ
นั่นหลักร้อยพุ่นล่ะ
อืม โอ้ ไม่อยากพอดอกตัวนี้มันเอายาก
คิดว่า ยิงซื่อๆ
<laughs> วางตัวละสิบโลมันยังพ่อรุ่นอยู่เด้นี่ตัวใหญ่ปานนั้น
ลูกก็คิดยากแล้ว
เออสิบโลก็คิดยากแล้วล่ะป่ามันห่างอ่ะล่ะ มือ มือก้อนนี่ไป สะพานกุดกว้างมิดอิ่มซิมบ่เห็นขึ้นเลย อยู่นี่ยังว่าจะขึ้นเรื่อยอยู่นี่อยู่นี่ เออมันมิดอิ่มซิมเลย
เลยเอาไปกันนี้นี้นี้
สุดท้ายผมมีแต่มาทายเนาะบัดนี้เอาเลยเอาปืนมายิงมันกันแน่ <laughs> ปลามันขึ้นซ้ำ <laughs> ช่วงมันขึ้นหลายๆว่าบ่ได้เอาปืนมาอีกเทีย ระยะสิบห้าเมตรนี่มันพอรุ่นอยู่ ยิงไว้ก่อนแล้วได้บ่ได้กระทั่ง
โตถิ่มเลยว่าต่อ โอ้ได้ยิงปลาหมึกพ่อในวางแต่น่ะ
ไป มือบางสองมือ มือก้อนมือก้อนที่ได้บุ ผมไปฝายน้องหวายเขาเจ้าใส่เบ็ดนรก โอ้ อ้วนพุ่นอ่ะ อยู่ไก่ <laughs> ตัวใหญ่ มีแต่ปลาบึกเด้ ฝายน้องหวาย งัดขึ้นงัดขึ้นตัวละโลสองโลตัวละสิบโลก็ได้ มื้อนี้ว่าสิไปเลยบ่ได้ไปซ้ำ ฝายน้องหวายอ้วนเบ็ดนรกไปงัดเลย น้ำมันไหลแห้งไหม บัดนี้เขาเจ้าติดลงติดลงเห็นหอดโต ดึกใส่เลย
เว้ยยังอยู่ไสบุสองเส้น
ว่ายดึกใส่โตแต่ว่าหมองคองก็มีเด้ ผู้ลงคนก็ สัวสิดึงขาดแล้วมัน เอ็นมันนั่นไง ผมไปเพิ่นได้ผู้ละโตสองโตผู้มันก็สิได้สี่โตห้าโตพุ่นละ ส่งห่างแต่ประเด็นนี้โอ้พูดอ่ะ ปลาสองตัวเลย โอ้ แล่นร้อยคู่กันสองตัวเลยไหม ไก่ <laughs> โอ้กันขึ้นจังสี่อยู่ไกลเนาะ โอ้มา ไปไกลโพดแสดงว่ามันตื่นแล้วเด้นี่ บอกกันและบ่ พูนโอ้ <laughs> มาใกล้ๆมาใกล้ๆ <laughs> ไกลไปเรื่อย ปลาน้อย เบิ่งครับพี่น้องมารุ่นว่าวันนี้สิมีผลงานบ่ครับ <laughs> สั่งกับปืนมาเองครับผม ปืนมาเองสิได้ยิงบ่ แต่ว่าขึ้นเรื่อยๆครับ อยู่สะพานลัดดาวัลย์ครับผมขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าขึ้นห้างครับผม ขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าขึ้นห้าง
นี่เขาเจ้าว่ายามคืนมันลอยเลยเด้ครับ
อืมเห็นโตเลยติ
แม่นเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าว่าเดิ ผมมาเมื่อเช้านี้เห็นเขาเจ้าว่าจั่งซั้นนี่
เพิ่นได้บ่นี่ผู้
บ่รู้ครับ
เมื่อเมื่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เอาปืนมาติผู้เพิ่นเห็น โอ้โอ้ยลั่นเอง <laughs> อีหยังวะ โอ้ลูกเผลอเผลอบ่ได้เว้ยปืนลั่นเลยแม่ อีหยังวะเดี๋ยวเพิ่งพังพุ่นมา <laughs> บ่น่าเลย
ไปโพดไปโพดไปไป
นี่แล้วกันเผลอเป็นซี่แหละ
โอ้มันหน่อย
ตกใจอยู่นะปืนลั่น <laughs> โอ้ยเอาเอาเอาไม่เฝ้ามาเฝ้าเฝ้าเฝ้า
ๆยี่สิบสิได้อยู่หั่น
เออ
หาโอกาสยากเด้อนี่
โอ้ ตัวเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆนี่สิบเมตรนี่เผลอไหม ฮะ ยิงออกดิ โอ้ยเสียดาย หันหันหนาหนีไปเพิ่งบุญ <laughs> ปลาขึ้น บ่ได้ยิงซ้ำ ยิงอยู่หรอว่าปืนมันลั่น <laughs> สองเที่ยแล้วบัดเพอ โอ้ครับนี่แหละครับบรรยากาศอยู่สะพานลัดดาวัลย์ครับผม กับเพอเนี่ยอะไรครับผมบ่ได้ยิงเลย บ่ได้ยิงเลยครับ น่าเสียดายครับผม <laughs> ครับกะสากเอาปืนมาครับผม สุดเทียก็บ่ได้เอาปืนมาจักเทียพี่น้อง กับมือนี้ โอกาสดีครับผมก็เลยได้เอาปืนมาครับผม ปืนมาว่าสิมายิงคักๆเนี่ย กับปลาขึ้นห้างครับผมอยู่ สะพานครับผมปลาขึ้นห้าง ครับตะเวนคอย ครับน้ำก็ ซ้ำช่วงมันขึ้นมาที่แรกครับผมช่วงผมมาไทยที่เพิ่นยกสะดุ้งครับผมขึ้นประมาณซ้ำซ้ำนั่นแหละช่วงนั้นแหละครับผม มันก็ลดอยู่ครับแต่ว่าบ่ลดหลาย ครับปลาก็ขึ้นห่างๆครับผมผู้ใดเพิ่นก็ได้อยู่ครับ ตอนกลางคืนเพิ่นก็มายิงอยู่ เอาครับสำนี้แหละครับผมก็ฝากไว้พี่น้อง ถ้าใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมถึงบ่มีตัวครับ ผลงานให้ได้รับชมก็ ก็มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องอยู่สะพานลัดดาวัลย์ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไพศาลกะสิขออำลาครับผม สวัสดีครับ